ในโลกของอำนาจไม่มีใครใสสะอาด และเมื่อเกมเริ่มต้นขึ้น ก็มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด ซอดงจู ชายหนุ่มผู้จงรักภักดีต่อบริษัท เบื้องหน้าคือเลขานุการที่จงรักภักดี แต่เบื้องหลังคือคนที่พร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อไต่เต้าขึ้นสู่จุดสูงสุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถึงเวลาซีรีส์ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีอาชญากรรมระทึกขวัญและการแก้แค้น มีชื่อเรื่องว่า Berry Hearts เรื่องราวเต็มไปด้วยการหักหลัง การช่วงชิงอำนาจ และความลับที่ถูกฝังไว้ในโลกของธุรกิจและการเมือง ถ้าพร้อมกันแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อชายคนหนึ่งหมดสติอยู่บนแพที่พังเสียหายกลางทะเล และมีชาวประมงที่กำลังจับปลาหมึก ก่อนที่เขามาพบร่างนั้น และได้ขโมยนาฬิกาข้อมือของชายคนนั้นไป จากนั้นเรื่องราวก็ได้ตัดไปที่การพิจารณาคดีในศาล ซอดงจู พระเอกของเรื่อง เขาเป็นเลขานุการของบริษัทแดซานกรุ๊ป เนื่องจากเขามีรอยสักที่ข้อมือ พระเอกจึงใส่นาฬิกาปิดไว้ และนาฬิกาก็เป็นแบบเดียวกันกับที่เราเห็นในต้นเรื่องครับ วันนี้ในศาลมีการไต่สวนบริษัทแดซานกรุ๊ป พระเอกได้รับมอบหมายให้จัดการกับวิกฤตของบริษัทครั้งนี้ ซึ่งเมื่อคืนก่อนวันพิจารณาคดี พระเอกได้เดินทางไปหาสมาชิกสภาเพื่อทำการติดสินบนไว้ก่อนแล้ว ในตอนแรกสมาชิกสภาไม่ได้สนใจของกำนัลจากพระเอกมากเท่าไหร่นัก เพราะเห็นเป็นเพียงเสื้อเชิ้ตธรรมดา แต่เมื่อเขาเปิดเสื้อเชิ้ตขึ้นและเห็นของขวัญสุดพิเศษ เป็นธนบัตรดอลลาร์หลายปึกอยู่ข้างใน สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที สมาชิกสภาตอบรับข้อเสนอของพระเอก แต่เพื่อความมั่นใจ เขาสั่งให้บอดี้การ์ดค้นตัวพระเอกก่อน เผื่อว่าพระเอกอาจจะซ่อนเครื่องบันทึกเสียงไว้ ซึ่งพระเอกของเราได้ซ่อนกล้องไว้จริงๆครับ สมาชิกสภาคิดว่าพระเอกคิดตื้นเกินไปที่เอากล้องมาติดไว้ แต่พระเอกยังคงใจเย็นและยื่นเอกสารข้อตกลงสินบนให้สมาชิกสภาเซ็นก่อนรับของขวัญ สมาชิกสภาตกใจมาก เพราะว่าใครกันจะรับสินบนแล้วทิ้งหลักฐานแบบนี้ไว้ แต่พระเอกไม่สะทกสะท้าน เพราะจริงๆแล้ว พระเอกบอกว่านอกจากกล้องบนตัวเขาแล้ว เขายังติดกล้องขนาดเล็กไว้ที่กระดิ่งคอแมวที่เลี้ยงไว้ของสมาชิกสภาด้วย นั่นหมายความว่าทุกอย่างถูกบันทึกไว้หมดแล้ว ถ้าหากสมาชิกสภารับสินบนและไม่ทำตามข้อตกลง หลักฐานวิดีโอจะถูกปล่อยสู่สาธารณะ สุดท้าย สมาชิกสภาไม่มีทางเลือก ต้องช่วยพระเอกแก้ปัญหาการพิจารณาคดีของแดซานกรุ๊ป และด้วยเหตุนี้กลุ่มแดซานกรุ๊ปก็รอดพ้นจากวิกฤตไปได้ แต่ความสำเร็จของพระเอกกลับทำให้อิลโด ลูกเขยของประธานชา ประธานของแดซานกรุ๊ปไม่พอใจ เขาเป็นถึงลูกเขยของตระกูล แต่กลับถูกพนักงานธรรมดาอย่างพระเอกแย่งซีนไปหมด ยิ่งเห็นว่าประธานชาดูให้ความสนใจกับพระเอกมากขึ้น เขายิ่งกังวลว่าตัวเองจะหมดความหมายและบริษัทนี้อาจจะไม่ได้ตกเป็นของเขา วันหนึ่ง จางซอน บุคคลที่มีอิทธิพลที่สุดก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเกษียณแล้ว แต่ยังคงมีอำนาจมากมาย แม้แต่ประธานชายังต้องให้ความเคารพ จางซอนเคยช่วยให้แดซานกรุ๊ปทำการค้าสำเร็จ ซึ่งเป็นผลงานสำคัญของอิลโด ตัดมาที่ชีวิตส่วนตัวของพระเอก พระเอกมีอึนนำแฟนสาวที่ทำงานแดซานกรุ๊ปด้วยกัน หรือก็คือนางเอกของเรื่อง แรกเริ่มพระเอกตั้งใจจะเข้าหาหลานสาวของประธานชาเพื่อใช้ไต่เต้า แต่ระหว่างนั้นเขาได้พบกับนางเอกโดยบังเอิญ เห็นเธอใส่หูฟัง ฟังเพลง และทำท่าเหมือนเล่นเปียโนอย่างศิลปินตัวจริง เขาตกหลุมรักเธอในทันที และไม่นานทั้งสองก็กลายเป็นคู่รักกัน แต่เพราะงานยุ่ง พระเอกแทบไม่มีเวลาให้นางเอก แม้ว่าพระเอกจะสักชื่อนางเอกไว้ที่ข้อมือ และซื้อแหวนมั่นไว้แล้วเพื่อยืนยันว่าเขาจริงจังกับเธอ แต่เขาก็ยุ่งจนแทบไม่ได้เจอเธอ ย้อนกลับไป พระเอกเคยมีโอกาสใช้เส้นทางของการแต่งงานเพื่อไต่เต้า แต่เขาละทิ้งมันไปเพราะความรัก นางเอกเคยถามว่า เขาเคยเสียใจไหม เขาตอบว่าไม่เคยเลย เพราะเขามีเธออยู่แล้ว ในขณะเดียวกัน ประธานชาวางแผนเตรียมแต่งตั้งลูกเขยอิลโดเป็นรองประธาน พระเอกจึงพยายามหาพันธมิตรเพื่อรักษาตำแหน่งและเพิ่มอำนาจของตนเอง พระเอกเชื่อว่าการจะอยู่รอดในแดซานกรุ๊ปต้องมีความทะเยอทะยานเท่านั้น คืนหนึ่ง พระเอกเผลอกินขนมปังอบเชยที่เขาแพ้อย่างหนักเข้าไป นางเอกเป็นคนพาเขาส่งโรงพยาบาลและช่วยชีวิตพระเอกไว้ได้ทัน เมื่อกลับมาบ้าน นางเอกเหมือนต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง แต่พระเอกกลับไม่เข้าใจ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา พระเอกถูกเรียกให้ไปร่วมงานแต่งงานของหลานสาวประธานชา พระเอกก็งงว่าเขามีเหตุผลอะไรต้องไปร่วมงาน เพราะปกติงานแต่งงานจะเชิญเพียงแค่คนในครอบครัวเท่านั้นครับ เมื่อไปถึงงาน เขาก็พบกับยอมฮีชอน คู่ปรับสมัยเรียนของพระเอก ตอนนี้ฮีชอนเป็นอัยการ และเขาคือเจ้าบ่าวของงานนี้ ฮีชอนบอกกับพระเอกว่าหลังจากแต่งงานกับหลานสาวของประธานชา เขาจะหาทางเขี่ยพระเอกออกจากบริษัท แต่สิ่งที่ทำให้พระเอกช็อกยิ่งกว่า คือเจ้าสาวของงานนี้ กลับเป็นนางเอกคนรักของพระเอกเอง ขณะที่นางเอกเดินไปตามทางเดินในพิธีแต่งงาน จางซอน ลุงของฮีชอน ผู้บงการการแต่งงานครั้งนี้ ส่งลูกน้องเข้ามา ลากตัวพระเอกออกไป แม้เขาจะพยายามต่อสู้ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ ถูกจับขังไว้ บังคับให้ดูคนรักของตัวเองแต่งงานกับศัตรู พระเอกได้รับข้อความจากนางเอกส่งมาว่า ตอนที่พระเอกได้อ่านข้อความนี้ เธอคงแต่งงานไปแล้ว เธอบอกให้พระเอกแก้แค้นเธอด้วยการไปคบผู้หญิงคนอื่น แม้ว่าเธอจะต้องเจ็บปวดก็ตาม พระเอกยังคงต้องการคำตอบ แต่เขาถูกจับขังไว้ในโกดัง เมื่อพิธีจบลง พระเอกจึงได้เจอนางเอกอีกครั้ง ด้วยความโกรธ เขาถอดนาฬิกาที่นางเอกให้โยนทิ้ง แล้วบอกว่ามันเป็นของปลอมเพื่อตัดขาดจากเธอ แต่นางเอกกลับบอกว่านาฬิกาเรือนนี้มีค่าหลายแสน และความรู้สึกของเธอมันประเมินค่าไม่ได้ ที่ผ่านมาเธอปิดบังฐานะที่แท้จริง เพราะอยากมีอิสระก่อนถูกคลุมถุงชน พระเอกถามนางเอกว่า เคยคิดจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาบ้างไหม เพราะจริงๆแล้ว พระเอกตั้งใจจะขอนางเอกแต่งงานวันนี้ แต่นางเอกกลับแต่งงานกับคนอื่นไปแล้ว นางเอกตอบว่าที่เธอยอมแต่งงานเพื่อหุ้นจำนวนมากในแดซานกรุ๊ป และเพื่อสืบหาความจริงว่าพ่อเลี้ยงของเธอเป็นคนปลิดชีพพ่อแท้ๆของเธอหรือเปล่า เธอยังบอกพระเอกอีกว่า ต่อให้เธอไม่ได้รัก เธอก็สามารถแต่งงานได้ และบอกให้พระเอกสวมนาฬิกาเรือนนั้น เพราะไม่อยากให้ใครเห็นรอยสักชื่อนางเอกบนมือของเขา แต่นางเอกไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเลี้ยงของเธอจับตาดูความสัมพันธ์เธอกับพระเอกมานานแล้ว นางเอกกลัวว่าพระเอกจะเดือดร้อน จึงขอให้พระเอกลาออกจากแดนซานกรุ๊ป แต่พระเอกทุ่มเททำงานมาตลอดไม่มีทางที่จะยอมแพ้ง่ายๆ พระเอกเก็บนาฬิกาขึ้นมาอีกครั้ง และตัดสินใจตัดความรู้สึกที่มีต่อนางเอกทิ้งไป คืนนั้น พระเอกแวะซื้อโซจูของโปรดประธานชา ตั้งใจจะเอาไปเก็บไว้ในตู้เซฟ แต่พอเขาใส่รหัสกลับขึ้นรหัสผิด ตู้เซฟนี้มีแค่พระเอกและประธานชารู้รหัสกันแค่2 คน แต่ตอนนี้รหัสถูกเปลี่ยนไปแล้ว เขารู้ทันทีว่าประธานชาต้องรู้เรื่องเขากับนางเอกแล้ว และประธานชาไม่ไว้ใจเขาอีกแล้ว ในขณะเดียวกัน แทยอน น้องชายต่างแม่ของนางเอก ถามนางเอกว่า มีความสุขกับการแต่งงานหรือเปล่า เพราะเขาเคยคิดว่า เธอจะแต่งงานกับพระเอก ทำให้แม่ของพวกเขาตกใจที่รู้ว่าลูกชายก็รู้เรื่องความสัมพันธ์ของนางเอกกับพระเอกด้วย นี่ทำให้นางเอกรู้สึกไม่สบายใจที่ทุกคนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเธอแล้ว แต่แม่ของนางเอกขอให้ทุกคนเก็บเป็นความลับ และต้องระวังอย่าให้สามีของนางเอกรู้เรื่องนี้ด้วย ด้านพระเอกได้อธิบายกับประธานชาว่า เขาไม่เคยใช้ความสัมพันธ์กับนางเอกเป็นเครื่องมือไต่เต้า หากประธานชาไม่เชิญเขามางานแต่ง เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า เธอเป็นหลานสาวของตระกูลนี้ พระเอกยอมรับและเข้าใจหากเขาจะถูกไล่ออก แต่แท้จริงแล้วคืนก่อนแต่งงาน ประธานชาได้พบกับจางซอน จางซอนบอกประธานชาถึงเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกแล้ว แม้ว่าพรุ่งนี้นางเอกจะแต่งงาน แต่ว่าตอนนี้นางเอกกับพระเอกก็ยังอยู่ด้วยกัน จางซอนบอกประธานชาว่าเขาจะยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป หากประธานชาทำให้พระเอกออกจากแดซานกรุ๊ป เมื่อประธานชาได้ยินความจริงจากพระเอกทั้งหมด เขากลับไม่ได้ไล่พระเอกออก แต่กลับพาพระเอกไปที่ร้านเบเกอรี่แล้วบอกว่า เด็กหนุ่มที่ทำงานอยู่ที่นี่คือซอนอู ลูกชายแท้ๆของเขา ทุกคนคิดว่าประธานชามีลูกสาวเพียงคนเดียว แต่จริงๆแล้วเขามีลูกชายที่เลี้ยงดูลับๆ และวางแผนให้เขาเข้ามาในบริษัทในอนาคต แต่เพราะศัตรูรอบด้าน ประธานชาไม่สามารถไว้ใจใครได้ พระเอกคือคนที่ประธานชาไว้ใจเลือกให้ดูแลลูกชายของเขา ด้านพ่อเลี้ยงของนางเอกได้ถามลูกชายว่ารู้เรื่องความสัมพันธ์ของนางเอกกับพระเอกได้อย่างไร ลูกชายตอบว่า พระเอกกับนางเอกเลิกกันแล้ว ไม่มีความจำเป็นที่พ่อกับแม่ของเขาต้องรู้เรื่องนี้ แท้จริงแล้ว น้องชายของนางเอกเคยเป็นเพื่อนกับพระเอกครับ ตอนนั้นพระเอกกำลังฝึกเล่นไวโอลินเพื่อขอนางเอกแต่งงาน แล้วพระเอกได้เปิดรูปแฟนสาวของตัวเองให้น้องชายนางเอกดู และพระเอกเองก็ไม่รู้มาก่อนว่า พวกเขาเป็นพี่น้องต่างแม่กัน ต่อมาน้องชายนางเอกเห็นประธานชากลับมากับพระเอกจึงชวนคุณปู่ทานข้าว แต่ประธานชาบอกว่าอิ่มแล้ว เพราะเพิ่งไปกินขนมปังที่ร้านเบเกอรี่ พ่อเลี้ยงนางเอกได้ยินแบบนั้น เขาก็เริ่มสงสัยว่าประธานชาเพิ่งไปเยี่ยมร้านเบเกอรี่พบกับลูกชายของเขา ด้านประธานชาเพื่อให้พระเอกได้ทำงานต่อและรักษาตำแหน่งของพระเอกไว้ ประธานชาให้พระเอกไปถอนเงิน1 ล้านดอลลาร์พร้อมทองคำแท่ง6 กิโลและบอกรหัสตู้เซฟใหม่กับพระเอกส่งไปให้จางซอนที่เป็นทั้งคู่ค้าธุรกิจและเป็นญาติของพ่อเลี้ยงนางเอกคนที่บงการให้นางเอกแต่งงาน จางซอนไม่เข้าใจว่าประธานชาส่งของพวกนี้มาเพื่ออะไร พระเอกเลยอธิบายว่านี่เป็นวิธีที่ประธานชาขอให้จางซอนดูแลนางเอกหรือหลานสาวของเขาให้ดีแต่จางซอนมองว่านี่คือการยกเลิกคำขอไล่พระเอกออกจากบริษัทแต่พระเอกยืนยันเสียงแข็งว่าเขาจะไม่ไปจากแดซานกรุ๊ปแน่นอน เป็นจังหวะเดียวกันที่ฮีชอนและนางเอกมาหาจางซอน พระเอกเห็นนางเอกมากับสามีของเธอในตอนนี้พระเอกปวดใจเหมือนถูกหักหลังอีกครั้ง ต่อมาประธานชาแต่งตั้งให้ผู้อำนวยการชเวเป็นรองประธานบริษัท ประธานชาอธิบายว่าอิวโดหรือพ่อเลี้ยงของนางเอกยังไม่พร้อมบริหารบริษัท นั่นจึงทำให้พ่อเลี้ยงของนางเอกไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้จึงโทรไปบอกจางซอนทำให้จางซอนคิดว่านี่เป็นฝีมือของพระเอก แม้พระเอกจะทำกำไรมหาศาลให้บริษัท แต่จางซอนก็ยังไม่พอใจจางซอนจึงสั่งให้พระเอกไปพบกับผู้จัดการของบริษัทหนึ่งในคืนพรุ่งนี้ เมื่อไปถึงบ้านของผู้จัดการพระเอกพบร่างอันหมดสติของชายคนหนึ่ง จากนั้นก็มีมือสังหารเข้ามาจู่โจมเขา พระเอกถูกมือสังหารบีบคอแน่นจนหายใจไม่ออก ขณะที่สติของพระเอกเลือนราง ภาพคุณยายของพระเอกก็ผุดขึ้นมาส่งแรงให้เขาสู้จนถึงที่สุด สุดท้ายพระเอกก็เอาชนะมือสังหารได้ ในขณะนั้นเสียงโทรศัพท์ของนักฆ่าก็ดังขึ้น และบุคคลในสายจะต้องเป็นคนที่สั่งสังหารพระเอกแน่ๆ ใครกันที่ต้องการให้พระเอกหายไป เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ